สวัสดีครับ พบกับร้าน BView Motorbike นะครับ ร้านเรารับซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้มานำเสนอ ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ สภาพใหม่มากครับ ตัวนี้เป็นตัวสีเหมือนสีพิเศษนะครับ ชุดชุดสีสวยมาก นี่มีร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะครับ โดยรวมสวยมาก ดูไมล์นะครับ ไมล์อยู่หมื่นสี่เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังครับ คันนี้กุญแจสองดอกด้วยนะครับ โดยรวมสวยครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ปี สองพันสิบสี่ กุญแจสองดอกครบนะครับ สนใจติดต่อซื้อขายก็ติดต่อตามลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ รับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองทุกรุ่นนะครับ สวัสดีครับ